สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ว่ากันด้วยเรื่องนกเอี้ยงนะครับวันนี้ ผมจะอ้างอิง จากวิกิพีเดียนะครับ
นกเอี้ยงนี่ ภาษาอังกฤษนะครับ Mynas เป็นสกุลของนกเกาะคอนสกุลหนึ่ง ใช้ชื่อสกุลว่า อะไคลโดเทเลสอยู่ในวงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครง ก็จะมีรูปร่างอ้วนป้อมหางสั้นกินแมลงและผลไม้ เป็นอาหารรวมถึงน้ำหวานในดอกไม้นะครับ อยู่รวมกันเป็นฝูงชอบส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว แพร่กระจายพันธุ์ตั้งแต่เอเชียใต้จากภาคตะวันออกของอิหร่านถึงภาคใต้ของจีน และอินโดนีเซียนิยมเลี้ยงกันเป็นสัตว์เลี้ยงครับบางชนิด ถูกนำเข้า และแพร่ขยายพันธุ์ในซีกโลกใหม่เช่น บริติชโคลัมเบีย แวนคูเวอร์หรือนิวซีแลนด์ และจากบทความของท่านประจงสุดโตนะครับสถาบันวิจัยการทำฟาร์มบางเขนกรุงเทพนะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่ากรมป่าไม้นี่จัดแบ่งนก เป็น2จำพวกใหญ่ๆนะครับคือชนิด จำพวกที่1นกที่มีประโยชน์สีสันสวยงามหายาก หรือใกล้สูญพันธุ์ นกกลุ่มนี้ก็จะห้ามฆ่าโดยเด็ดขาดนะครับ และพวกที่2นกที่มีประโยชน์และโทษ ขยายพันธุ์ง่ายมีทั้งสวยและไม่สวย พวกนี้นะครับจะฆ่าได้บางฤดูกาลเท่านั้น ทีนี้เราก็กลับมาเข้าเรื่องนกเอี้ยง นกเอี้ยงนี้ก็จัดอยู่ในจำพวกที่2นะครับก็จะมีหลายชนิด แบ่งง่ายๆได้ดังนี้นะครับ นกเอี้ยงหงอน หรือนกเอี้ยงควายนะครับ จะมีขนสีดำ มีขนยาวนะครับโผล่ที่หัว เราจะเรียกว่าหงอน ชอบหากินอยู่กับวัวควาย เขาจะกินจำพวกเหาเห็บแมลง หนอน แล้วก็สัตว์เล็กๆตามพื้นดินนะครับ
นี่คือนกเอี้ยงหงอนนะครับ
นกกิ้งโครงคอดำ ก็จะมีขนาดโตกว่า นกเอี้ยงหงอน มีขนดำพาดที่คอนะครับ ขนตามลำตัว จะสีขาวหม่น ด้านหลัง ขนจะมีสีดำ สลับขาวนะครับ กินแมลง หนอนและสัตว์เล็กๆเป็นอาหารครับ
กิ้งโคลน กิ้งโครงคอดำ
นกเอี้ยงสาลิกา พบเห็นกันมากนะครับ ตาม หมู่บ้าน บ้านจัดสรรนี่ก็เยอะครับ ขนเขาจะสีน้ำตาล ชอบหากินตามบริเวณอาคารบ้านเรือนแล้วก็ตามคอกสัตว์ กินแมลงหนอน สัตว์เล็กๆรวมถึงอาหารที่เหลือจากคน นกเอี้ยงด่างนะครับ ก็จะคล้ายนก กิ้งโครง แต่มีขนาดเล็กกว่า ปากเขาจะยาวสีแดงนะครับ ขนสีดำแต่เข้มกว่า ชอบกินแมลงหนอนและสัตว์เล็กๆเช่นเดียวกัน นก กิ้งโครงแกลบหัวเทา เป็นนกที่เล็กที่สุดในกลุ่มนกเอี้ยงนะครับ ขนก็จะสีเทา ชอบบินด้วยกันเป็นฝูงนะครับ กินผลไม้เป็นอาหาร ท่านผู้ชมครับ นกเอี้ยงมีหลายชนิดมากนะครับ เป็นร้อยชนิดนะครับ ที่กล่าวมานี้ก็เป็นนกที่พวกเราจะคุ้นเคยกันดี ยังมีนก เอี้ยงอีกชนิดหนึ่งซึ่งยังไม่ได้กล่าวถึง ก็คือนกขุนทอง นกขุนทองหรือเราจะเรียกนกเอี้ยงคำนะครับคำเมืองนะครับ เป็นนกในวงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครง มีถิ่นอาศัยอยู่ทั่วไปในเอเชียใต้ และเอเชียอาคเนย์ มีความสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้เหมือนนกแก้วนะครับ จึงนิยม เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เอาไว้หัดพูดกันครับ แต่ปัจจุบันนกขุนทองมีราคาแพง และหายากนะครับ จึงมีคน ที่จะนำนกเอี้ยงธรรมดานะครับ มาเลี้ยง แล้วก็ฝึกพูดแทนนกขุนทอง เห็นเขาบอกว่ามันจะมีเสียงและสำเนียงไม่แพ้กับนกขุนทองครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียคือสอนยากหน่อย โดยต้องใช้ระยะเวลานานขึ้น ประโยชน์อย่างอื่นของนกเอี้ยงทั่วๆไปนะครับ ก็ จะมีผลดีกับเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนนะครับ เพราะว่านกนี่เขาชอบกินแมลง ศัตรูพืชที่ เข้ามาระบาดในไร่ข้าวโพดในไร่ พืชสวนของชาวสวนชาวไร่ ทั้งหลายนะครับ ก็จะมีนกเอี้ยงเนี่ยไปช่วยจับแมลง เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าไปฆ่าไปแกล้งเขานะครับ รสชาติก็ไม่อร่อย เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ฟังเสียงเจ้าเจ้าเข้าไปครับ ถึงเขาจะทะเลาะก็เขาทะเลาะกันตามภาษานกนะครับ ก็ คงจะ มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณบทความจากวิกิพีเดีย แล้วก็ ประจงสุดโตจากสถาบันวิจัยการทำฟาร์ม บางเขนกรุงเทพนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็โปรดคอยติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับลุงดำเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ